อาชีพการทำนาข้าวเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน เป็นกระดูกสันหลังของชาติ ที่สำคัญเรามีความภาคภูมิใจที่สามารถผลิตข้าวคุณภาพและปลอดภัยไว้รับประทาน กว่าจะได้ข้าวในจาน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นตามโครงการการปลูกข้าวหอมมะลิในแปลงสาธิตของโรงเรียนบ้านหนองจิก มีวัตถุประสงค์เพื่อจะได้ให้นักเรียนเรียนรู้วิถีไทยในการทำนาแบบดั้งเดิม รู้ขั้นตอนการทำนา รวมทั้งวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการฝึกปฏิบัติการทำนาด้วยตนเอง เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกให้รู้ถึงความภาคเพียรพยายาม วิริยะอุตสาหะของชาวนา ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของข้าวและอาชีพชาวนา
ของครูนะคะเด็กๆอ่าก่อนอื่นก็ล้างน้ำก่อน
เรามาดูขั้นตอนการทำนาข้าวนะคะ
วันนี้ฝนตกนะคะ โอ้ยน้ำมาน้ำมาเตะกล้าดีจังเลย ยกขาขึ้นสวยๆแล้วก็แบบนี้นะคะ อ่ะอีกรอบนึง อืม
ยกขากี่องศาคะครู
อ่า สวยไหมคะ
เวลายกกี่องศาคะคร
เออูยกประมาณ สี่สิบห้า องศาหรือ เก้าสิบ องศาก็ได้
แล้วเวลาเตะเตะใส่ส่วนไหน
ฝ่าเท้าหน้าเท้าหน้าเนี่ยนะคะ
เท้าด้านข้าง
เท้าด้านข้างเนี่ย
ลงฝังนะ
อืม
เราคุยหลายนะ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่คนถนัดบางคนก็ใช้นิ้วโป้งตรงนิ้วโป้ง นะ
เฮ้ย
อ่าทีนี้วิธีมัดกล้า
ป้าไม่เล่นเลยโอ้โหผมกำลังพัก
วิธีมัดกล้านะคะ อ่าชาวนาตัวจริงอย่าเพิ่งหัวเราะนะคะนี้ครูอาจจะไม่ค่อยถนัด ครูก็จะมัดแบบนี้นะคะ ทำไมถึงทำมัดเล็กเพราะว่านักเรียน จะได้ถือถนัดอ่ะครูจะมัด แบบให้มันแน่น นะคะใช้ตอกมัด แล้วก็หมุน แล้วก็เสียบแบบนี้ เนี่ย เราก็จะได้กล้านะคะพร้อมที่จะเอาไป ดำนา โอเคสุดยอดกดไลค์กดแชร์
เมื่อได้ต้นกล้าเราก็ไปดำนากันเลย โดยการนำต้นกล้า สามถึงสี่ ต้นไปปักลงไปในดินนะคะ โดยมีระยะห่างแต่ละกอประมาณ สิบห้า เซนติเมตร อันนี้ก็เป็นการแข่งขันการดำนานะคะ เมื่อต้นข้าวอายุได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวกันแล้วนะคะ เรามาเกี่ยวข้าวกันนะคะ โดยคณะครูและนักเรียนได้ลงแขกเกี่ยวข้าว กันอย่างสนุกสนาน โดยวิธีแบบดั้งเดิมนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ก็คือเคียวในการเกี่ยวในครั้งนี้ แล้วก็ตากข้าวเอาไว้ประมาณ สาม วันนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องนำข้าวมาตีหรือนวดข้าวแบบโบราณเขาเรียกนวดข้าวนะคะ คือเอาเมล็ดข้าวออกจากรวงข้าวนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็นำไปสีนะคะ เพื่อมาเป็นข้าวกล้อง แล้วก็จัดจำหน่าย โดยแพ็กเกจของเราก็จะซีลสูญญากาศนะคะ ขายครึ่งกิโลกรัมต่อ สามสิบ บาทนะคะ ราคา สามสิบ บาท ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนเรานะคะ คือข้าวกล้อง ซึ่งมีคุณภาพนะคะ รับประทาน